อึดบอกเก็บเอาโลด
สบายดีพี่น้อง
อ้าวก็
มาขอซื้อผักนำป้า เลาขายผัก
เออมาซื้อผักเอาสบายดี
ซื้อผักโดย
พี่น้องมาซื้อผักต่อย
ผักงามอีหลีเนาะ ดินบืด
เบิดแล้วซุมมันงามแล้วอยู่พุ่นเบิดแล้ว
อืม ดินบืดบ่อยากหั้นแต่ว่าบ่ปลูกหาซื้อกินคือเก่า
เบิดบุญสีสว่างเพิ่นมาซอย
อืม
เพิ่นอันนี้มันเบี้ยน้อยเบี้ยปลายมันละมันละบ่อยากงาม
เออเก็บเป็นแถบไปจั่งซี้แหล้วเนาะ
เก็บไปแถวแล้วก็ขุดเลย
บัดแล้วมันก็ บัดแล้วมันก็เป็นแตกง่ายขึ้นมาแม่นบ่
บ่แล้วขุดถิ่มเลยบ่เอาได้
เออ อันนี้ผักคะน้า
เออ
บักหุ่งเจ้าก็มีบ่
นี่โคมอยู่หลังบ้านอยู่
เออ ซื้อ สิซื้อบักหุ่งนำ อยากกินตำบักหุ่ง ตำใส่ใบกระเทียมแซ่บแซ่บ
นั่นละใบกระเทียมบ่อึดถูก
ใบกระเทียมนี่ขอได้บ่ป้า
เอาแล้วนะ
<laughs>
เอานานงามๆพูนพูนนานตัวน่ะมันงามเก็บเอาโลดใบกระเทียมเราไปให้ได้
แต่ผักกาดซ้อมน่ะซื้อกับบักหุ่ง แต่ใบกระเทียมขอเลา
เก็บเอาโลดอึดที่สังใบกระเทียม
อืม อันนี้ต้นบักพริก อันนี้ใจกลางบ้านนาโมงเด้อพี่น้องเอ้ย อืม ใบกระเทียม สะออนเด้อป้า นี่คือหลายแท้ใบกระเทียมหั้นน่ะ อันนี้ผักบั่ว อืม เดี๋ยวจักหน่อยแม่จะไปคูนดินอันนั้น ปลูกผักคือกัน หากตอนนี้ซื้อกินก่อนเพราะยังบ่ทันละแล้วเวียกแล้วงาน อ๋อ หมักถั่ว หมักถั่วแหล่ แต่มันงามแต่มันสะออนเด้ หาก็ไปเสียเงินค่านะมาพี่น้องเอ้ย เสียเงินค่าผ้าป่านะ ผ้าป่าโรงเรียนเรือนละร้อยอีก เรือนละร้อยกับข้าวหนึ่งโล หาก็เสียมาหม้องใดนี่ อืม หอมเด้ หอมกระเทียม หากินแล้วปากเหม็น
เอาเลยเลยจะหาว่า
มื้อผูกแขนน้องชายเราถาป้าว่าสิเก็บผักมา เอ้า ป้าคือบ่เก็บผักมาเฮา
เอาของก่อนสมออยู่ว่าเพิ่นคือบ่มาบอกว่าคือเขาเจ้าสิซื้อมาแต่ตลาดแล้วแหละว่ะ
บ่ เฮาถาผักบัว ถ้าเจ้าซื้อมากำอันกำหนึ่งใส่บ่หลาย
อืม
ถาผักบัวกับอันนะ
เออ อืม
ว่าเฮาถาเจ้าอั่นเก็บไปให้เลยหั้นนะ แล้วเจ้าสิไปผูกแขนแล้วเก็บไปเลยจั่งซี้นะ
โอ้ยเจ็บขาไปกับบ่ได้ทางไหนกับบ่ได้นี่นะเมียก็ยังกินยาโทมอยู่
อืม
เจ็บเหงาขาไปไสกับบ่ได้
เป็นประดอกประดงบ่
เส้นกินยาทับเส้น
ข้อยคือกันนะจนข้อยก็เป็นเส้นเด้ป้า
เส้นกินยายาอันทับเส้นอันนะยา
ยากระใสเส้น
เจ็บเส้น อืมแต่ถ้าเส้นน่ะบ่ได้ขาดนี่นะ
เออ
สี่หามื้อต่อแพงสี่หามื้อต่อแพงกิน
ข้อยน่ะเป็นจนย่างบ่ได้ ข้อยก็ได้คันได้เป็น
เออยางบ่ได้กินคู่กับยาแก้ปวดซะ
ยาม ยามมื้อเช้าน่ะตึงตึง
อืมซักยาก็จนเมื่อยซักแหละเที่ยวซักยาห้องหมอก็เมื่อยซักยาเอาซื่อๆซักน้ำซอนิดจนเมื่อยซักแหละยามันจะกินยาพอถอเหล้าเอาบดผิดแล้วก็
เออ บัดลิ้นแล้วก็มาอีก
โอ้ยมันไป
มันเลยเก็บหมุนเก็บมึนเนาะเก็บผักก็ได้
โอ้ เฮ้อ ลุงเพิ่นออกไปเกลือไก่
พอละ
จะละแล้ว เกลือไก่ในหน้านี่ใกล้ๆนี่แหละ
ก็บอกแล้วซื้อๆ บอกว่าเฮามา
เออ
บอกให้เด้อมาหาสองเทื่อแหละ
เออเพิ่นออกไปวังใดนี่
โอ้ยมีหลักหมา แม่ก็นั่นแหล้วยังว่าบ่ได้ยังมาตอด
เออเออโอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอามาหุงให้ด้วยปะ
แล้วอีแม่ก็พ่ออีแม่โอ้
เออแม่นเลยนะบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวฉันมาต้อนเด้ เออเออสิบอกแล้วดอก
มืออยากได้พักสิมาหาเด้อ
เออเออเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอายังมาต้อนเด้ไผก็บ่ยากไผก็ เห็นอยู่ฮู้จักอยู่
พักงาม
เออ
เขาเจ้าเพิ่นมา
ซื้อพัก
เอ้าเจ้าเป็นไผเจ้าปิดหน้าปิดตาเอ็ดบ่จัก
โอ้ย
โอ้ มาแต่บ่ได้นาง โอ้ แล้วเป็นอะไรใครแน่ละ
อยากเข้าไปดูสวนผักจัง
แม่นี่นะ
ดีขึ้นแล้วยังว่ะ
อืม มะฮุงข่อยก็กำลังงันขึ้นงามมะฮุงข่อยก็ได้
เออสูงแต่ไหนได้อันนี้
อืม
ดกคือกี้น่ะ
โอ้ยเพลงเขาพี่น้องเอ้ย เพลงเขาสิติลิขสิทธิ์ละเนาะข่อยบัดนี้ ทางก็เฮือนเหมียวเขาทางนี้ก็ได้เลยทุกคน ปกติสิเขาทางแจว่าตอนนี้เขาทางนี้ได้เลย แล้วใครมาอยู่ตรงนี้ เขามาทำอะไรตรงนี้ โอ้โหมาลงคลิปป่ะครับ โอ้ มาเบิ่งต้นบักหุ่งเหมียวเองทุกคน อันนี้คือเหมียวมั่งฮะกับมั่งออก แต่กี้มันจะมีหัวอันนี้เนาะ เดี๋ยวมีหัวมีอย่างมีตะแหน่ง <laughs> ตะแหน่งตะหน่าง ในผักบุ้ง ตอนนั้นปลูกนั้นปลูกก็บ่ได้กินจักเทื่อทุกคนบัดทีนี้อ้าวงามเลยเด้อบัดทีนี้ต้นบักหุ่งข่อย หลังจากนั้นก็สิเคลียร์พื้นที่ตัวนี้อีก เคลียร์พื้นที่ทางหลัง แล้วก็เคลียร์พื้นที่นี่สิปลูกหมากแตงกับหมากถั่ว ทางนี้เวลาอันนั้นบางเทื่อก็อยากปลูกไผ่เลี้ยงน้องพี่น้องอยากปลูกไผ่เลี้ยงน้องแต่ว่าผมสิปลูกได้หรือบ่ เพราะมันเป็นดินต่ำเวลาแบบฝนตกยามหน้าแล้งนะ เอ้ยยามหน้าแล้งฝนตกยามหน้าฝนนะมันมันมันน้ำสิหง มันสิปลูกได้บ่เนาะ แล้วก็อยากปลูกหน่อไม้ฝรั่งนำ มีแต่แนวอยากเฮ็ดแต่ยังบ่ทันได้ลงมือเพราะยังบ่ว่าง เพราะ ตอนว่างก็หาก็เอาหัวออกแล้ว ตอนนี้ก็จะ รดต้นมะละกอ มีหัวมีฮาวแล้วก็โอ้ยสบายใจบัดนี้ สบายอกสบายใจ ต้นบักหุ่งข้อยก็งามงัวบ่มากินแล้ว ปลูกคุปีคุปีให้ตอนมัน บ่ใหญ่ ปลูกตั้งแต่สมัยอั่นเฮ็ดรั้วอั่นอ้อม อ้อมตะนางน้อย แต่มันบ่อยู่แบ้เขาเจ้ามากิน แบ้มันหมดมันเต้นข้ามรั้วไปเลยพี่ลึก ทีนี้นี่ไก่ก็เข้าบ่ได้บัดทีนี้เฮ้ พี่น้องเอ้ยข้อยละเมื่อยนำก๊อกน้ำข้อย มีแต่ลงกับลงน้ำก็ได้ สิเปิดน้ำใส่แท็งแต่ละเทื่อนี่ บ่ได้อีกแล้ว มันเป็นเพียง มันสาเหตุมันเกิดจากหยังเอาช่างก็ช่างมาเบิ่งพอแรงแหละ ต้องได้อ่อยน้ำอยู่ตลอดหรือว่าน้ำมันลงบ่น้ำมันอยู่พื้นดินมันมันตื้นโพดบ่หรือว่าแนวใด เป็นเมื่อยๆเพลียๆ ภูมิตกพี่น้อง ภูมิตกแล้วปากโปเดี๋ยวใส่เบิ่ง เพื่อสิเต็ม เจ็บ เจ็บปากบวม เว้ายาก เจ็บปากบวมพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปหาเฮ็ดกินแล้วก็ยังบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าน้ำ น้ำในแท็งก์ใกล้สิเบิด ต้องมาเปิดน้ำซะก่อน ว้า ถุงยางปลิวมาฮอดพี้บ่นี่นะ อืม บ่เห็น บ่เห็นถุงยางมันปลิวพี้ มืดค่ำแล้วจ้า บรรยากาศยามค่ำค่ำ